สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าออพาเพลินๆพาเพื่อนๆมาชมวิวที่หาดวนกรประจวบคีรีขันธ์เชิญเลยค่ะ ในการมาพักแรมนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือห้องน้ำค่ะ นี่คือมุมห้องน้ำในหาดวนกรจุดหนึ่งนะคะ มีหลายจุดค่ะ ห้องน้ำมีหลายจุดและก็แยกหญิงชายนะคะ ชายก็ห้องหนึ่งหญิงก็ห้องหนึ่งและในแต่ละห้องก็มีหลายห้องอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวป้าออพาเพื่อนๆไปเดินชมทิวทัศน์รอบๆนะคะ ค่ะ ซึ่งวันนี้ก็ยังเงียบอยู่เพราะว่าตอนเช้าค่ะ ส่วนช่วงเย็นน่ะจะเยอะมากนะคะ บางคนก็กลับไปบ้างแล้วนะคะ อย่างภาพที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยนะคะ ก็เป็นห้องน้ำที่อยู่ริมทางอะค่ะ ส่วนทางซ้ายมือเป็นทะเล เพื่อนๆก็จะเห็นแขกที่มาพักณหาดวนกรนะคะ เป็นวนอุทยานนะคะ มีรถจอดเต็มเลยค่ะ ริมชายหาด และก็เต็มไปด้วยต้นสน แนวสน ใต้ต้นสนก็ไม่มีหญ้าเลยนะคะ เป็นนุ่มที่ใบสนร่วงลงมานะคะ จุดมุมนี้เป็นจุดที่ให้รถเข้ามาจอดได้ สามารถกางเต็นท์ได้นะคะ ซึ่งถ้าเป็นจุดอื่นก็รถต้องจอดริมถนนจึงจะเข้าหาดได้ แต่โซนนี้เขาแบ่งไว้ให้สำหรับคนที่จอดรถนอนนะคะค่ะเพื่อนๆก็ได้เห็นไหมคะว่านี่คือสัดส่วนในการทิ้งขยะ และก็มีห้องน้ำนะคะ ป้าออก็ให้เห็นถึงความสะอาดความสะอ้านของหาดวนกรนะคะ ค่ะ เราก็ชมกันไปเพลินๆนะคะ ส่วนทางซ้ายมือก็เป็นหาดที่มีการกางเต็นท์และก็รถจอดเต็มเลยค่ะ ช่วงเช้านี้ก็ออกกันไปบ้างแล้วนะคะ ป้าออก็จะพาเพื่อนๆเดินไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อชมบรรยากาศนะคะ ค่ะ อันนี้ก็อีกมุมหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นแนวยาวมากนะคะ จุดนี้ก็ไม่ค่อยแน่นสักเท่าไหร่ แต่อีกจุดหนึ่งที่ป้าออผ่านเมื่อกี้นะคะ ก็รถแน่นมากนะคะ เดี๋ยวตามป้าออไปดูเรื่อยๆนะคะค่ะ ซึ่งป้าออก็ถ่ายกล้องอาจจะสั่นหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่ได้ใช้ไม้กันสั่น ใช้แต่โทรศัพท์เดินมานะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นทางที่เข้าห้องน้ำนะคะ แล้วก็มีถังขยะไว้อำนวยความสะดวกนะคะ ค่ะ เราก็ชมภาพไปด้วยกันนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ ที่รถจอดริมถนนไม่ให้เข้าไปนะคะ ส่วนใหญ่คนก็ชอบวิวอะค่ะ ส่วนจุดนี้นะคะ ถ้านักท่องเที่ยวไม่เอาเต็นท์มาไม่นำเต็นท์มาเองก็มีบ้านพักให้นะคะ บ้านพักก็จะอยู่เป็นจุดๆกระจายไปทั่วนะคะ แต่วันนี้เต็มหมดแล้วค่ะ นี่คือบ้านพักนะคะ
อันนี้ก็จุดบริการนักท่องเที่ยวที่จะมาติดต่อที่พักนะคะ ถ้าไม่จองมาค่ะ ก็มาติดต่อที่นี่ มีที่ชาร์จแบต ด้วยนะคะ ใครแบตหมดก็มีที่ชาร์จ อันนู้นก็สโมสร ในการ กินอาหารร้านค้านะคะ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในอาคารกันนะคะ ค่ะนี่คือในอาคารนะคะ มีจุดให้ชาร์จแบตเตอรี่นะคะสำหรับนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นพัดลมหรือเครื่องชาร์จหรือโทรศัพท์นะคะ ก็เสียค่าบริการตามแต่ศรัทธานะคะ 10 บาท 20 บาท 30 บาท เขาก็มีตู้บริจาคไว้ค่ะ อันนี้ก็เป็นการแนะนำแหล่งท่องเที่ยวณหาดวนกรนะคะ ก็มีรูปภาพนะคะ ค่ะนี่ก็คืออาคารก็สะอาดสะอ้านสวยงามนะคะ ส่วนมุมที่เห็นนะคะก็เป็นร้านอาหารสวัสดิการคอยให้บริการ ขายอาหารให้กับนักท่องเที่ยวนะคะค่ะ เช้านี้ก็ป้าออก็เห็นคนมานั่งทานกันเยอะอยู่นะคะ ค่ะไม่ว่าจะสั่งอะไรเป็นอาหารตามสั่งนะคะ ก็สามารถที่จะสั่งได้ จะนั่งทานหรือจะเป็นกล่องนะคะ เห็นไหมคะว่ารถจอดตึมเลยค่ะ ตรงนี้เพราะว่ามันมีร้านอาหารอยู่ด้วยสะดวกนะคะ ส่วนใหญ่คนก็จะมาจอดแถวนี้กันนะคะ และก็สามารถกางเต็นท์ติดริมทะเลเลยค่ะ โอ้โหนะคะ ราคาคนละ 30 บาทเองนะคะ ในการกางเต็นท์ป้าออไป2คนป้าออก็เสีย 60 บาท นะคะ หลักสิบแต่วิวหลักล้านเลยแหละค่ะ เพื่อนๆคนใดที่ลงใต้อาจจะขึ้นมาจากใต้เพื่อเข้ากรุงเทพเดินทางต่อหรือจากกรุงเทพเพื่อลงใต้ ก็สามารถแวะเข้าไปพักได้นะคะ สะดวกมากค่ะ เข้าไปจากถนนเพชรเกษมถนนใหญ่แค่ 3 กิโลเมตรเองนะคะ วันนี้ป้าออก็ขอรีวิวณเท่านี้จ้า